เอ็มวิสเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่มาแรงของค่าย Miracle Music จากสปป.ลาว ซึ่งประกอบด้วย 7 สาว นำทีมโดย leader โซบาย นายนา นุ่น ธิดา พิงกี้ เย็นหยี น้ำทิพย์ และกิมวุย โดยเส้นทางกว่าจะมารวมตัวกันได้ พวกเธอต้องฝ่าด่านการแข่งขันโครงการประกวดตามหาไอดอลระดับประเทศ โออิชิทีนไอดอลซึ่งมีผู้ผ่านการคัดเลือกเพื่อเข้าสู่การเป็น trainee ทั้งหมด 7 คน พร้อมฝึกร้อง ฝึกเต้น ฝึกทักษะต่างๆ รวมระยะเวลา 1 ปีจนกว่าจะชำนาญ จนได้เดบิวต์และปล่อยผลงานเพลงแรกในช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็คือเพลง Gen Z ซึ่งเป็นผลงานที่บ่งบอกถึงตัวตนและเส้นทางชีวิตที่ผ่านมาของพวกเธอว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ครับ ต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย แต่พวกเธอก็ไม่ย่อท้อจนได้เดบิวต์ในที่สุด แถมยังสร้างปรากฏการณ์ให้กับ L-pop อย่างมาก สร้างแฟนคลับได้จำนวนมากกว่า 200,000 ผู้ติดตามในระยะเวลาอันรวดเร็ว และเพลง m v i s ได้รับยอดดูจาก YouTube มากกว่า 100,000 วิวในเวลาไม่ถึง 1 อาทิตย์ แฟนๆชาวไทยสามารถติดตามรับชมผลงานของสาวๆ m v i s กันได้แล้วนะครับ กับเพลง Gen Z และในเดือนตุลาคมนี้ก็จะมาร่วมงาน T-Pop Festival ที่เมืองไทยกันด้วยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมติชนออนไลน์